เอ้ย เหมือนอยู่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าร้าน Swensen's สาขาถนนข้าวสารนะครับ หรือถนนรามบุตรีครับ บรรยากาศที่นี่คึกคักมาก ๆ เลย ไปดูข้างในกันดีกว่านะครับ อันนี้ครับเขามีของออกใหม่นะครับของ Swensen's ก็คือไอศกรีมเบอร์เกอร์ควีนนะครับ เอ๊ะ คุ้นๆนะครับ Burger Queen มันคู่กับอะไรหรือเปล่า อันนี้เซตละ 149 ครับ มีเบอร์เกอร์ มีเฟรนช์ฟรายนะครับผม อยากรู้เหมือนกันว่าพอมันมาเป็นของหวานนะครับ หรือไอศกรีมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยสั่งมาลองดูกันสักหน่อย เอ้ย เหมือนอยู่ นี่ Burger Queen มาพร้อมกับเฟรนช์ฟรายเฮ้ย เหมือนอยู่นะเนี่ย แล้วก็มี
สตรอเบอรี่ซอส
สตรอเบอรี่ซอสนะครับ เหมือนซอสพริกมาก ๆ เลย อันนี้น่ารักนี่เขาทำได้สร้างสรรค์ดี อันนี้ก็มีไส้ข้างล่างเป็นไอศกรีมนะครับ เฮ้ยมีชีสเนียนมากเลยนะครับ แล้วก็มีแตงกวานะครับ แตงกวาดองเป็นเจลลี่นะครับผม ดูดีมาก ตรงนี้นะครับมีเฟรนช์ฟรายนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรนะครับ ขอลองชิมเลยแล้วกัน เป็นข้าวเกรียบนะครับ ไม่ใช่ไอศกรีมนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับซอสจิ้มนะครับผม เนียนมากเหมือนซอสพริกจริง ๆ เลย ตัวขนมปังเขาเป็น burger bun นะครับ เป็นขนมปังจริง ๆ นะ ไม่ใช่แบบไอศกรีมมาหลอกนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาลองผ่าดูกัน ข้างในนะครับเบอร์เกอร์ดูนุ่มมากนะครับ เป็นขนมปัง burger bun นะครับ มีตัวเจลลี่นะครับ ตัวชีสนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นอะไรนะครับ อ๋อ เป็นกล้วยนะครับผม แล้วก็มะเขือเทศแทนด้วยสตรอเบอรี่นะครับ สร้างสรรค์มากๆ แล้วข้างในนะครับเป็น Midnight Brownie นะครับผม เป็นไอศกรีมนะครับ signature ของ Swensen's นะครับผม น่ากินมาก ลองดูก่อนเลย นี่เป็นช็อกโกแลต Midnight Brownie นะครับ อร่อย ลองกินกับขนมปังสักหน่อย Feel กินขนมปังกับไอติมครับ อร่อย อร่อย อันนี้นะครับ แตงกวานะครับ เป็นเจลลี่นะครับ เป็นเจลลี่รสเมลอนนะครับ หอมอร่อย รวมๆเซตนี้นะครับ 149 บาท รู้สึกว่าคุ้มกว่าตอนที่กินเป็นเซตไก่ทอดนะครับ ตัวนั้นรู้สึกแพงไปนิดนึง แต่พอเป็นเซตเนี้ย รู้สึกว่าโอเคนะครับผม ส่วนที่เป็นเหมือนชีสนะครับ ก็คือกล้วยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ กล้วยกับช็อกโกแลตก็คือเข้ากันอยู่แล้วเนาะ กินไม่ยาก คือรวมๆเซตนี้กินง่ายนะครับ เหมือนกินไอศกรีมกับขนมปัง อร่อยเลยแหละ มาในส่วนของเฟรนช์ฟรายนะครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเป็นไอศกรีมหรือเปล่านะครับ ปรากฏว่าเป็นเหมือนข้าวเกรียบครับ กรอบๆนะ เป็นข้าวเกรียบเลยนะครับ จิ้มกับ ซอสตรงนี้ เป็นแยมสตรอเบอรี่นะครับ เข้ากันดี คือจะเอาตัว ข้าวเกรียบเนี่ยครับเฟรนช์ฟรายเนี่ยไปจิ้มกับช็อกโกแลตกินก็ได้เหมือนกัน ก็จะได้ feel แบบกิน ขนมของกินเล่นนะครับผม รวมๆกับชุด Burger Queen นะครับ ก็ถือว่าเป็นไอศกรีมที่ ยอมรับเลยนะว่า create แล้วก็เอาไป collaborate กับแบรนด์ เบอร์เกอร์จริงๆก็ได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะองค์ประกอบแต่ละอย่างที่ใส่ลงไปนะครับ ผมว่า มันก็คือไอศกรีมที่ สร้างสรรค์ออกมาในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ พอกินไอศกรีมเสร็จนะครับ ใต้ถาดเนี่ยก็จะมีรายละเอียดของตัว Burger Queen นะครับ ว่ามีองค์ประกอบของอะไรบ้างนะครับ มีขนมปังนะครับ แล้วก็ไอศกรีม Midnight Brownie นะครับผม เจลลี่เมลอนนะครับ สตรอเบอรี่ กล้วยหอมนะครับ แล้วก็ซอสสตรอเบอรี่ แต่สุดท้ายเนี่ยผม ไม่ได้นึกถึงเลยนะครับ ก็คือมีครีมสดนะครับ ที่จะทำให้รสชาติทุกอย่างเนี่ยมันผสานเข้าด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่สร้างสรรค์มากๆ พอทำออกมาเนี่ยครับ มันก็ตรงปกแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยอมรับในไอเดียของคนที่ คิดสร้างสรรค์เมนูตัวนี้เลยครับ เยี่ยมมากๆ ที่แปลกใจก็คือตัวเฟรนช์ฟรายนะครับ คือแบบ ถ้าเป็นไอศกรีมเอามาทำมันก็คงจะดูเละเนาะเวลาตักกิน แต่พอ ทำเป็นขนมแบบนี้ครับ ก็ดูแปลกไปอีกแบบ เป็นการแก้ปัญหาที่ ลงตัวนะครับ ถือว่าเป็น 149 บาทที่คุ้มมากๆนะครับ บอกตรงเลยนะ ก็สำหรับเมนูนี้นะครับ คือชื่นชมในความ create นะครับทำออกมาเหมือนกับเบอร์เกอร์จริงๆ แล้วก็อร่อยด้วยนะ ข้อดีคือชอบมากคือมันอร่อยแล้วก็ลงตัวมากๆด้วยครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย